ตัวเขียนมาจากนั้น
อ๋อ
มาไปเขียนมาจากนั้น
อ่า
แต่ว่าเขาเขาบันมาบอกตัวนี้
เขามาบอกตัวนี้ตัวข้างล่าง
เขาบอกตัวนี้
เจ็ดไอ้เก้าเจ็ดเนี่ยเขามาบอก
เจ้าเจน เขาบอกเขาว่า
อืม
เขาว่าเขาจะมามันถามมา อันเสื้อพ่อเขาได้เขาเต้นเขาว่า
ครับ
อืม แต่ว่าก็ได้บัตรซื้อหรอก
แล้วไอ้นั่นเก้าหกป่ะลูกต้อย
เออเขาหก
เก้าหก
อืมพอร้องจากตัวนี้เขาหก
อืม ครับ
ที่ที่ครับ
แต่แกก็สู้นะ เพราะว่าก็นี่แหละก็แอดฉัดก็ถามว่ามาดูแกช่วยเพื่อเป็นแนวทาง
สู้
แต่ถามว่าแกไม่ใช่นี่นะแกฝันแม่นนะครับ
อืม แม่น
คนแถวนี้รู้หมดเนี่ย
อ่ารู้
ใช่ไหมแต่ก่อนนะลุงนะ
มันอยู่คนตะกตะกอนตะกอนคนคนก็มาบังแต่เป็นเป็นนอนเมื่อใดก็เขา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 ก็มาเขียนให้เขียนให้เขียนให้ก่อนแน่จะเจอเป็นแน่
อืม ครับเขียนให้เลยเนี่ย ใช่ สองตัวสามตัวเลยเนี่ยเขียนให้เขียนให้อย่างเดียวเลย
คนมาขอ
งวด
ตลอดมาขอแกตลอด
ใช่ ใช่
ใกล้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 ๆจะ
งวดงวดงวดก้นมันงวดงวดมันเกี่ยวหกเกี่ยวไงหก
ออกไอ้นั่นนะ
หกไง
ไอ้
วงกลมให้เก้าเจ็ดนะครับ ก็อย่าลืม
อืมอืมตัวตัวตัวเก่งคือเจ็ดหกเจ็ดโอ้มันหกเจ็ดอันเก้าเจ็ด
โอเคเลย
ออกเม็ดเดียวเลยนะลุงต้อยเนาะ
อืมมันเดียวเลย
อืม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยบอกเก้า
สิบหกสิงหาคมลุงต้อย
มันเจ็ด
เจ็ดเหรอ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ด
ตัวเก้าเจ็ด
แต่ว่าตุกรรมเด้อตุกรรมหกเจ็ด
อืม
ตัวกลับหกเจ็ด
กรรมหกเจ็ดเด้อ
อ่าอย่าลืม
เพราะว่าลุงต้อยเนี่ย แกจะชอบแบบว่าออกแบบ
อืม
เก้าเป็นหกหกเป็นเก้า
แต่มันมันพันเนาะเนาะวนวนวนพันไปเขาสู้ไปเห็น
ครับ
เขาห้องบอกว่าได้ก็หนึ่งหกเลยหนึ่งหกเลยแล้วมันออกว่าหนึ่งเก่าคือเก่า
อ่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ
อืม
อืม
ทำเนี่ย
เก้าเจ็ด
อ่าอ้าวแล้วหนึ่งเก้าล่ะ
ก็
อันหนึ่งเก่า
เอ
เลขตามน้อง
อ
เก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
อืม
อืม
นะครับ
ย้ำเม็ดเดียวนะครับ
ตัว ย้ำเม็ดเดียว
ได้ยินว่าปู่แกก็มากระซิบบอกหรือเปล่า
วันที่สิบ
โมจักไปโมจักโบเห็นคน
ต่อย
ครับ
เม็ดเดียว
มึงมึงมึงมาเข็นยังไงมึงเข็นนี่บ่บ่โดนไหนมึง
คือครับ
ครับ
มันจะแจ้งนะ
ครับครับครับโอเค
อืม
สวัสดีครับยังไง
ตามอะไร
ตา
ตามเก่าเด็กตาม
ตาม
เด็กเลขที่เลขที่หายไปงวดก่อน
อ๋อ ตามงวดที่ก่อนงวดก่อนให้เก้าหนึ่ง
อืม อืม
อืม
กลัวว่ามันจะมางวดนี้เ
อืม
อืม
ก้าหนึ่งอ่าลองตามดูด้วย
อืม
อืมอ่ะเขียนชื่อลุงด้วยนะครับ
เก้าหนึ่ง
นี่ลุงต้อยนะ
แต่แกจะให้แค่แค่ความฝันของแกก็คือให้เม็ดเดียวก็คือเก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
อืม เริ่มหกเจ็ด
นะครับ
แต่ไม่งอกันเจ็ดกับหกเจ็ดทำ
แล้วก็ อ่า
เก้าเป็นหกไงเดี๋ยวที่กัน
เก้าเป็นหกเก้าเป็นหกอืม อ่ะนะครับ ก็นี่นะครับ
ก็วงด้วยนะลุงต้อยนะมัก
ก็เป็น
อืม
มักตัวไหนชอบตัวไหนนะ
โอ้ยขันเอาไปทำลุงลุงจิตบ่ถึงเลยลุงจิตที่แรกลุงเริ่มไปกับบ่ลุงฝันฝันไปกระเจียงลุงว่าเส้นกันลุงได้บ่แล้วลุงได้จำเลย
อืม ครับ อืม
จำไม่ได้ว่าเจ้าของฝัน
อ๋อจำบ่ได้ว่าเจ้าของฝัน
อืม อืมเดี๋ยววงกลมให้หน่อย อ่ะ ชอบจริง ๆ เลย เม็ดเดียว ไปหยิบจับไว้ชึบ
เก้าเจ็ดว่าโอ้โห
ไม่ไง นี
กล่มๆไว้ให้เลยนะเก้าเจ็ดกลมๆไว้นะลุงต้อยกลมๆให้
อืม
อืมก็น่าผมบอกจริงที่เด็กยังเหรอ
อืมครับ
อืม
ยินดูได้ยินดูครับมามีคนไปมาถามจะไปซื้อเด็กยังเด็กเก่าเจ็ดไปซื้อยัง
ครับ อ๋อบอก
อืม
ตัวเดียวเลยเก้าเจ็ด
อืม
เจ็ดเก้าเออ เดี๋ยวให้ลุงต้อยกันถือก็ได้นะท่าน
อืม
เรียวนะ
อืม
เด็กสามสองก็เด็กหนึ่งเก้าแต่ของมักหนึ่งเก้า
อืม
อืม
แต่มันไปว่าจบเมื่อคืนว่ามีคนมีคนมามองบอกแต่ว่ามันบ่ทันนัด
ครับ
บ่ทันบ่ทันจะแจ้งนะ
ครับ
ครับ
ไปมามันไปซื้อบ่เลขเจ็ดเก้า
อืม
อืมก็มาบอกแค่นั้นในความฝัน
อืมมันก็ทำ
อืม
แต่ก็บ่ทันมันเต้
ครับ
เราเพิ่นมาเพิ่นมามาเพิ่นมาถามดูมันไปซื้อเลขเจ็ดเก้าเพื่อมันเลขเจ็ดเก้าน่าเป็นก็
อืม
เนี่ยแต่เท่านั้นเอง
ส่วนมากลุงต้อยนี่เม็ดเดียวเลยนะตัวเดียวนะ
อืม อืมเดียวจริงๆเจ็ดเก้าแต่ว่าเจ็ดเก้าเด้อแต่ว่าระวังระวังเก้าเด้อ
อืม ครับ
มันเก้าก็เจ็ดเก้าคือเก้า
อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับผมนี่ลุงต้อย
แกบอกว่า
เจ็ดเก้า
อืม
ระวังเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
อืม
ไม่รู้ผมแปลถูกหรือไม่
ส่วนมากเลขแกจะกลับนะ
ถูกต้อง
ถูกต้องเนาะ
อืม
อืม
งวดงวดงวดนั้นพันนี่พันนี่พันนี่สามสามจุดเจ็ดออกสามเจ็ดศูนย์ออกออกมันงวดที่ออกออกอย่างนอกที่แอร์เทมไทยมันมัน
อืม
สามหนึ่งศูนย์
เออสามหนึ่งศูนย์
<laughs> มันจะกลับ
อ่า
สามหนึ่งศูนย์
มันมันพันนี่พันนี่สามเจ็ดศูนย์มาออกสามหนึ่งศูนย์
ครับ อ่า
อืม
อ่ะวันนี้
ได้เก้าได้เก้าก็คงเดินโดนบุย
อืม วันนี้เอาเม็ดเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ อ่ะ
อ่าเม็ดเดียวเก่งๆเอ่ะ
มาดู เก่งๆครับ
อืม
ลุงต้อยแกก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
จากต้อยครับผม
มัน
ผู้ป่วยติดเตียง
มันดีด้วย
อืม
ไม่ต้องเขียนวันที่หรอกเขียนเลขเลย
อืม
อ่ะแกแกจะ
นี่คือ
เออ
เขียนวันที่ให้ด้วยนะ
อืม
อืม เขียนเลยครับเขียนวัน
เขียนสวยนะ
อ่ะ
ที่ด้วยลายมือสวยครับ
อืม
ลายมือสวยวัน
พูดก่อนนะว่าลุงต้อยเนี่ย เคยให้สามตัวตรงๆสองตัว
ครับ
อืม
อืม
ตรงๆ เม็ดเดียวนะแค่ชอบไม่เรียกหัวไม่เยอะ
งวด งวดงวดงวดที่งวดงวดที่มันออก
อืม
อัน อันหาตัวสามพันในงวดนี้จะไปออกงวดหน้า
อืม
อืม
วันนี้เลยเกยเลยเคยว่า
อืม
ย้ำน่าจะย้ำตัวเดิมนี่แหละ
ครับ มันออกย้อนหลังเนาะ
อืม ครับ
อืม วันพันบันเลขออกนี่บางนี่โทรทัศน์ตอนทุกทุกวันเห็น
อ่ะเขียน
อืมอ่า
มันกี่ชั่วโมงเนาะ
ครับผม
วันที่
ต้องให้ลายมืออาจารย์เขียนเองนะ
เขียนเองถึงจะขัง
ถึงถึงโอ้มาเป๊ะๆนะ
สค
อืม
เพราะว่าเอาท่านอ่าอีกข้างหนึ่งท่านใช้ไม่ได้